อ่อมฮวกเด้อจ้าทุกคนค่ะ ได้ที่แล้วค่ะกำลังจะได้ที่แล้วนะคะ ใส่ข้าวคั่วนำเด้อค่ะเด้อใส่ตะไคร้ใส่หอมใส่อะไรเรียบร้อยเนาะค่ะ ตำใส่กันกับพริกเนาะค่ะ นะคะกำลังฟดค่ะ กำลังฟดได้ที่แล้วนะคะทุกคน นี่ยายสังก็จะเอาข่าใส่ค่ะ ข่าอ่อนเนาะค่ะเนาะ จะข่าอ่อนลงไปเนาะค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะทุกคนอ่อมฮวกค่ะ รอมันสุกก็จะใส่นี่ค่ะ ใบแมงลัก ผักหมักไส้บ้านเฮานี่แหละค่ะกับผักอีเลิศเนาะค่ะเนาะ รอสักครู่เด้อค่ะเด้อใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ แก๊สยายสังก็บ่อยากแห้งปานใดเด้อค่ะเด้อ รอสักครู่ค่ะรอสักครู่ค่ะกำลังจะได้ที่แล้วนะคะทุกคน นี่นะคะเบิ่งมันฟดค่ะ โอ้ยได้ใจคักค่ะคนกำลังหิวๆเนาะค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่รับชมค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ฟดขอบมันจางฟดกลางมันเข้มอันนี้ฟดพอดีเนาะค่ะเนาะ ฟดพอดีก็แปลว่านัวแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน ใบแมงลักนะคะ